มีความรักแล้วตอนนี้ เออมันมันความรักครั้งนี้มันเกิดจากตรงไหนคะ
ครับ เกิดจากตรงไหน
เออ
อา มันเริ่มต้นได้อย่างไร
เออเออ
อ๋อก็เหมือนวิ่งเวียงกันมาเจอกันแหละครับ
อา
แบบบังเอิญ
ว้าเหวี่ยงยังไงนะ
โลกเหวี่ยงมาเจอกัน
โลก
โรคเหวียงหรือเอ้ยโรคเหวียงหรือว่าไง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เหวี่ยงแบบเออเหมือนโคจรมาเจอกันอะไรเงี้ยแบบ
เออ
บังเอิญบังเอิญ
อืมอืม
อ้อมๆหน่อย
เจอแล้วใช่เลยไหมคะ?
อืม
ก็ คลิกครับคลิกกัน
อา
อืม
อืมก็ค่อยๆตอนนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะเขาน่ารักยังไงคะ?
อืม
ก็มีความ ใส่ใจ
อืม
อืมเหมือนเหมือนเข้าใจกันนะครับ
อืมเขา
อืม
อืม
เข้าใจในเรื่องของงานของเราด้วย การเป็น
ใช่ด้วยด้วยที่ทำงานคนละสายกันแต่ว่าแต่ว่า ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้แล้วก็เหมือนพยายามเข้าใจ ธรรมชาติงานของอีกฝ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ลอง
อันนี้คือเขาเป็นคนนอกวงการเลยใช่ไหม
ใช่ครับนอกวงการเลย
เป็นยังไงบ้างคะได้ลองมาคบคนนอกวงการมัน
เอ
เขาเข้าใจในอะไร
อ จริงๆจริงๆอะ เออผมว่า อาชีพไหนก็คล้ายๆกันมันขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ส่วนตัวเรื่องส่วนตัวมากกว่าแบบว่า
อืม
เอ่อวิธีการมองวิธีการจัดเวลามาเจอกันความเข้าใจกันอะไรเงี้ยไม่ว่าอาชีพไหนมันก็ ก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันครับสำหรับผม
ต้องปรับด้วยกันเยอะไหมอ่ะเพราะว่ามันเหมือน
ก็มีส่วนที่ต้องที่ต้อง ปรับ
อืม
ต้องต้องเรียนรู้กันเพราะว่าพอเราโตมากับคนเอ่อคนละที่คนละ
อืม
คนละสายงานมันก็มันก็ก็ต้องเรียนรู้กัน
อืมอย่างตัวเขาเองเกรงไหมว่าแบบมีแฟนเป็นดาราอะไรเงี้ยคนรอบข้างอาจจะแซวหรืออะไรเงี้ย
คุยคุย อืม
ก็ผมว่าแรกๆนะครับแรกๆแต่ว่า ผ่านไปผมผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมันต้องทำให้มันแอบหรืออะไรอยู่แล้วมันเราใช้ชีวิตเป็นปกติเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ
อืม อืม
แตกต่างจากจากปกติ
อืมส่วน
คุยคุยกันนานไหมคะ กว่ามาที่จะแบบเปิดตัวให้กับสื่อได้รู้ว่า ว่ามีแฟนแล้ว
ก็อืมพักหนึ่งนะครับพักพักหนึ่งครับ นี่รู้จักกันมา หลายเดือนแล้วครับหลายเดือน
ค่ะ
อ่า
อะไรทำให้เรารู้สึกว่า อะ บอกพี่ ๆ สื่อเลยแล้วกันว่า เรามีเจ้าของแล้วนะ มีแฟนแล้ว คุยกับคนนี้อยู่
ครับ
อะไรทำให้เรารู้สึกว่า ต้อง ต้องบอก
อ๋อก็ รู้สึกว่า เราไม่ได้ปิดอยู่แล้วอะครับแล้วพอพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเรามั่นใจ
อืม
มั่นใจแล้วเราก็อยากให้ให้ทุกอย่างมันแบบ เออเขาเขาจะได้สบายใจด้วยเราก็จะได้สบายใจด้วยอย่างเงี้ยครับไม่
อืม
เลยไม่ได้ไม่ได้ปิดอะไร
จะเผยโฉมไม่เห็นหน้ากันหน่อย
อันเนี้ยต้องเอาเอาแบบทุกคนโอเคหมายถึงว่าเขาก็ต้องโอเคด้วยแบบ
อ่า อ่า
เราเราเอาจุดที่ทั้งคู่สบายใจ
แต่ตอนนี้เขาเขายังไม่พร้อมหรือว่ายังไง
รอ อาจจะอาจจะ
อืม
ตัวเอง
อืม
คือเขาคือเราได้มีการถามเขาแล้ว
คุยกันแล้วครับใช่คุย
โพสได้ไหมอะไรอย่างงี้โพสรูปได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าอย่าพึ่งไง
ใช่ ใช่ครับก็ ใช่เอาเอามันต้องทั้งคู่สบายใจ
เขากลัวโดนเปิดวาร์ปด้วยไหม
อืม
เดี๋ยวเสียความเป็นส่วนตัวเลย
<laughs>
เออ
อ่าอาจจะอาจจะด้วยแต่ว่าแต่ว่าเขาเขาก็แค่แบบรู้สึกว่าเราเรา
อืม
เรามีรูปเราก็มีกันสองคนได้ไม่จำเป็นต้องไปลงให้ใคร
อืม อืม
โอเคตามให้เขาสบายใจ
โอเคเราโอเคครับ
อืมแต่เราก็ไม่ได้ปิดเนาะถ้าสมมติไปเดินห้างไปอะไรอย่างงี้เจอก็
อ๋อปกติเลยนะผมก็เดินปกติเลยครับ
อ๋อ อืมอืม
พี่เจอพี่ขอถ่ายรูปได้ปะ
เอ้ย
ได้เลย ได้เลย
ทำท่าไว้นะ
ขอถ่ายรูปแฟนนะ
เข้าเข้า
เดินห้างบ่อยนะ
ขอถ่ายรูปแฟน
เข้ามาทักได้เลย
เออ
แต่เหมือนอ่ะส่วนใบเฟิร์นเขาก็แบบมาแซวอ้าวมีตอน
เออ
ไม่รู้เลยไม่บอกเพื่อน
ไหนอะไรอย่างเงี้ยโวยวาย
เออเขาง
เลย
เฟิร์นไม่รู้
อน
เขาก็แซวไปเรื่อยนะ
อ่า แล้วจริงๆนางรู้ไหม
ก็ไม่รู้แหละไม่รู้มีอืม
นางเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นเนาะครับ
ไม่รู้ นางเคยเจอกันไหมสองคนเคย
แล้วเขาเคยเจอ
<laughs> เคย
นางเคยเจอ
เจอกันไหม
เคยเห็นรูปเคยเห็นรูปครับ
ไหม
อ๋อ
อืม
โอ้ให้ดู
ใช่ครับ
อืมมีนางนาง
อะไรอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพื่อนสนิทเนาะเพื่อนสนิทก็ต้องก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรยังไงอัปเดตอัปเดตชีวิตปกติอยู่แล้วครับ
นางมาแซว
ไม่ได้ไม่ได้เขาช่วยเช็คอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่ะไม่ไม่ครับ
อ่า
นางมาแซวอะไรไหมคะ
<laughs> แซวอยู่แล้วครับ
เออ
มีไม่มีก็แซวครับอันนี้ใช่
อันนี้ต้องแบบโทรรายงานนางหรือว่านางแบบรู้เองหรืออะไร
<laughs> อ๋อมีเจอกันมีเจอกันก็เลยก็เลยเล่าเล่าปกติจะชอบอัปเดตชีวิตกันอยู่แล้วว่าแบบ
อืม
เออเจอกันทีนึงแบบไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่เหมือนนาง acting ใหญ่มากเลยว่ามีตอนไหนทำไมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อตอนอ่า
มีสัมภาษณ์แล้ว
ก็อาจจะแกล้งแกล้งรู้ช้าเขารู้ช้า <laughs> ครับ
ตอนนั้นไม่รู้เออ อ๋อ
อย่างพวกฉาก love scene อะไรที่เราต้องเล่นอย่างเงี้ยเราต้องอธิบายหรือว่าให้เขาทำความเข้าใจไหมว่าในงานมันจะเป็นอย่างนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาเขาค่อนข้างเข้าใจธรรมชาติอยู่แล้วนะครับว่าแบบเออมันเป็นเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยเราเราก็แยกแยะเขาก็แยกแยะได้อยู่แล้วครับ
อืม
อืม
อ่ะ
ที่บ้านโอเคใช่ไหมคะคุณแม่
ครับ
พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่เลย
เจอแต่คุณพ่อครับเพราะว่าคุณแม่ไม่ทันได้เจอครับ
อ๋อ
โอ้จริงๆก็คือเปิด
ขอโทษพี่ลืมขอโทษ
เอาจริงๆก็คือก็คือเปิดตัวหมดแล้วแหละแต่แค่มันยังไม่ลงโซเชียลแบบเป็นทักใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับปกติใช่
โอเคนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็รอฝ่ายหญิงสะดวก
ขอโทษขอโทษพี่ลืม
อืม